ครับนะ อากาศอย่างเงี้ยอากาศอบอ้าววันนี้วันหยุด <laughs> 1 วันนะครับ ก็ วิถีชีวิตนะมนุษย์เงินเดือน แม่ผมก็ คนอายุเยอะทั่วๆไปนะครับ โอ้ลม เดี๋ยวก็จัดระเบียบสังคมอ่ะ ปีนี้แม่ผมอายุเยอะนะแม่ผมปีนี้ก็ราวๆ98แล้ว ก็ ตั้งให้ดี สิ่งที่แม่ต้องใช้ <laughs> ผมว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับที่แม่ผมใช้เวลาหมดก็ผมก็ต้องซื้อให้อันนึงคือยาธาตุ <laughs> ไม่ได้โปรโมทนะยาธาตุตีกันเองนะครับ ช่วยให้เจริญอาหารนะกินแก้ท้องเฟ้อผมเนี่ย ตอนนี้ก็อายุเยอะแล้วนะครับปีนี้ก็50 ปีเต็มละ50 ปีเต็มย่าง57นะครับผมย่าง51ละ ผมกินตามแม่นะตัวนี้ช่วยในการย่อยอาหารนะผมเวลากินข้าวเยอะๆหรือว่าจุกเสียดแน่นหน้าอกตัวนี้เลยผม มันเป็นขิงนะ ขิงสกัดเข้มข้นอ่ะ ผมคืนสักนิดนึงแต่ว่าช่วยได้เวลาจุกเสียดแน่นหน้าอกแน่นท้องปวดท้อง ท้องเดินท้องเสียอะไรต่างๆผมช่วยตัวนี้เลย นะครับโอ้โห ยกเป็นแก้วไปเลยนะจบไปเลย ไม่ได้กินตามสูตรเขาเท่าไหร่นะแต่ก็มันจะทำให้ เราเลอได้ทำให้มันอาการจุกเสียดหายได้อาการปวดท้องหายได้เลยผมชอบกินตามคุณแม่ นี่แม่ต้องมีตัวนี้แกจะกินอย่างที่สองคือยานวดธรรมดานะฮะของฟานิล คือโรคกระดูกพรุนเนี่ยมันเกี่ยวกับ หลายๆส่วน มันทำให้มีอากาศ มันมีอาการยึดเกร็งเลยประมาณกล้ามเนื้อ ส่วนขาของแกนะ แกต้องมียาทาอยู่เรื่อยๆ บางทีช่วงสะเอวทำให้ช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวดได้แหละประมาณอย่างนั้น ยาหอม เทพจิตตาห้าม้า แม่ผมชอบมาก มันเป็นลูกกลอนเล็กๆสามารถ กินได้เลยไม่ต้องชงน้ำไง แล้วก็อยู่ใน กระปุกเล็กๆอาการของคนอายุเยอะๆมันจะมีอยู่บางทีรู้สึกว่า ขึ้นเหียน เวียนอะไรพวกนี้หรือก็จะเป็นลมหายใจไม่สะดวกอะไรเขาจะกินยาหงเข้าไป กล่องหนึ่ง390 บาทถือว่านะแต่ก็กินได้เป็นเดือนๆนี่ยาประจำบ้าน หมดปุ๊บก็แม่จะบอกมาผมก็ต้องซื้อไป ผมบอกว่ามันหลายๆคนคิดไม่เหมือนกันเรานะครับเรื่องต่างๆเหมือนผมเนี่ยทำไมผมถึงออกเที่ยวเพราะว่าเราอยากหาความ รีเล็กให้ตัวเองเพื่อจะมีกำลังใจในการที่จะ เดินหน้าต่อไม่ด้วยว่าจุดประสงค์อะไรแต่ละคนก็มีเป้าหมายในแต่ละอย่าง ของผมก็คือ ไปทำงานหาเงินส่งเสียลูกส่งค่าเล่าเรียน ส่งเสียตัวเองให้มีชีวิตอยู่ในแต่ละวันหากินได้ แล้วก็ ทำไงเพื่อให้ชีวิตมันเดินต่อได้คุณจะทำงาน อย่างเดียวตั้งหน้าตั้งตา มันแล้วแต่บุคคลนะครับแล้วแต่บุคคลแต่ผมเนี่ยพอผมไม่เวลาที่จะหยุดหรือมีเวลาที่ว่างผมก็จะหาความชอบ ของตัวเอง ออกไปสูดอากาศ ในที่ต่างๆที่เป็นที่ธรรมชาติที่เป็นที่ธรรมชาตินะครับ อะไรที่มันปรุงแต่งเยอะ ผมไม่ถนัดไม่เป็นไม่รู้ ถามว่าหลายๆคนบางทีขอความคิดเห็นว่าผม เจอที่พักอะไรยังไงไงเนี่ยผมก็ขอโทษด้วยเพราะผมไม่ได้ไปต่อหาเรื่องของพวกนั้นผมเที่ยวแบบบ้านๆที่แบบบ้านๆคือตรงไหนที่ไม่ต้องจ่ายเงินน่ะ เลยเป็นที่ธรรมชาติผมก็เข้าไปเที่ยว เพราะผมจะได้ไปเห็นว่าตรงนี้มันมีสิ่งนี้อยู่ ไปนั่งรีเล็กตัวเอง ชมบรรยากาศ สถานที่ที่เป็นธรรมชาติแล้วผมมีความสุข หายใจเข้าลึกๆมีพูดง่ายเสพพลังงานอะนะ เสพพลังงานในตัวแล้วก็ผมก็มาถ่ายทอดเพื่อนๆไปเรื่อยๆอย่างน้อยๆมันเป็น story ของตัวเอง ในการมีชีวิตต่อ <laughs> เพิ่มพลังงานให้ตัวเอง ในการที่จะไปต่ออะไรประมาณนั้นเลยเป็นคลิปที่ เหมือนกับเป็น story ช่วงไหนผมมีงบประมาณหน่อยผมก็พยายามหา story ที่สวยๆอยากไปเที่ยวเยอะๆช่วงไหนไม่มีงบประมาณผมก็ทำได้เท่าที่มีกำลังเอาจริงอย่างนั้น ไม่ทำเกินกำลังครับเพราะว่าไม่ไหว เดี๋ยวไปกันต่อนะเจออะไรที่สวยๆผมก็หามาถ่ายมุ่งหน้าสู่พังงาครับราวๆ50 กิโลแวะปั๊มเติมน้ำมันนะครับ ปั๊มบางจากผมก็นะครับเป็นสมาชิกของปั๊มบางจากผมก็นะไม่ได้ทำบัตรบันอื่นเลยก็เติมไปเรื่อยๆอย่างน้อยๆคะแนนที่สะสมไปได้ก็ มันก็ดีกว่าเสียเปล่านะมันได้เอาเข้าไป เป็นค่าน้ำมันส่วนลด จ่าเฉยจ่าเฉย จ่าเฉยยังมีอยู่เลย ขาออกท่าชัยก็เหมือนเดิมนะครับไม่มีการกรวดอะไรทั้งสิ้น มีแต่ขาเข้าครับกรวดเรื่อง เวลาไปเที่ยวไหน นี่เลยเนี่ยโครงข้างโรงเรียนท่าเจ็ดชัยด้านหน้านี่คือโรงเรียนท่าเจ็ดชัย ทางนี้ทางเข้าปากพระนะครับหาดปากพระที่ผมบอกแหละ นะครับข้างหน้านี่เลยครับ หาดปากมัดสวยๆนะครับนี่ข้างหน้าใครอยากสนใจดูหาดปากพระไป ดูคลิปเดิมของผมได้เนี่ยข้างหน้านี่หาดปากพระ แนวตรงนี้คือแนวปากพระนะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าของเดิมเนี่ยที่ผมมาถ่ายจำได้ไหมป้ายนั้นเลยนะ เขาเป็นที่ให้เช่าหรือเป็นยังไงเพราะว่าตรงนี้เขาเปิดให้อยู่ นะเป็นลานว่าเป็นที่สาธารณะหรือเป็นที่ของ ส่วนรวม หรือของ ชุมชน นี่ฮะมีทางเข้าหลายๆทาง สวยๆนะฮะเนี่ยตอนนี้เริ่มมีการปรับปรุงพื้นที่นะครับแนวริมหาด มีทางเข้าหลายทางขอเข้าไปเยี่ยมเยียน <laughs> มีการกวาดเรียกอะไรทำความสะอาดนะ แนวของรั้วตรงนี้ นี่ ผมเห็นมันเป็นรถของเทศบาลหรือว่ารถมันเป็นไม่แน่ใจว่ามันที่ส่วนบุคคลหรืออย่างไรนะครับ แต่ว่าผ่านนะถึงที่ได้เลยแม่ตรงนั้นก็ได้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเขาแวบๆไปถึงที่เลย <laughs> สาย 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 สายครับสาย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  เดี๋ยวผมจะกะว่าผมจะไปทางใต้ของสะพาน ตรงที่วัดท่าจัดชัยนะท่าน ตรงนี้มันจะเข้าเขตหมู่บ้านนะครับแนว แล้วก็เป็นที่พักของเรือประมงพื้นบ้านแนวชายหาดปากพระ อยู่ตรงโน้นนะครับยาวๆไป เห็นไหมกับชุมชนท้องถิ่นนะฮะของ คนที่มาทำมาหากินอยู่แถวนี้แหละครับเรือ นี่ขนาดเป็นที่จอดเรือนะ สะพานสารสิน นะที่ผมบอกอะวิ่งวิ่งวนๆไป อุ้ยทราย โอ้ย นุ่มกริบมาก แล้วบริเวณตรงนี้เป็น แนวคลองจากทะเลใหญ่เข้าไป คลื่นมันเลยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยแรง น้ำ ทราย ใสกริบอ่ะ ช่วงนี้หน้าร้อนด้วย ว้าว แค่มาเดินเที่ยว โอ้คุณนกอะไรคะน่ะ ใครรู้จักบอกมาด้วย <laughs> โอ้บินไปแล้ว <laughs> เนี่ยแนวเขตหาดปากพระเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขตเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นเขตที่เขาซ่อมแซมเรือแต่ทางมันเข้ามาได้นะฮะ แต่ถ้าใครเข้าง่ายคือเข้าตรงบริเวณ เมื่อกี้ที่ผมขับเข้าไปเลยตรงเขาพระเลยแล้วสามารถเดิน เนี่ยมันจะเดินวนไปได้เรื่อยๆ จนถึงโน่นนะครับตรงหาดปากพระถึงจนถึง ปลายแหลมของฝั่งนี้แล้วก็ยาวไป สารสินได้ไป หาดทรายแก้ว บริเวณนี้แค่พาลูกๆพา หลานๆพาเหลนๆ <laughs> มาจอด นะครับฟินแล้วเห็นไหม แล้วดูแนวน้ำดิกับพื้นทรายอ่ะ โอ้ยเล่นน้ำนี่สุดโค้ยเลย โอ้ย ฝั่งนี้ผมปักหมุดไว้หนึ่งที่เหมือนกันหาดปากพระนี่ฮะ อย่างน้อยคือมาเค้มนอนกลางคืนผมว่าวันอากาศดีๆนะ เนี่ยวันนี้อากาศดีช่วงหน้าร้อน พื้นที่ผมไม่แน่ใจว่าบริเวณตรงที่กั้นรั้วเนี่ยเข้ามา จอดรถนอนได้ไหม ผมไม่แน่ใจ นะครับเพราะมันเป็นรั้วที่กั้นแล้วก็ มันเป็นเขตของ ส่วนกลางของ ชุมชนหรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้มีใครเข้ามาทำประโยชน์นะนอกจากว่าเขาชาวบ้านเขามาพักเรือพักอะไรเป็นที่ซ่อมแซมเรืออะไรประมาณนั้น แต่ ตรงทางที่เข้าไปถึงหาดปากพระตรงนู้นก็คือเราเข้าได้เลย มันเป็นพื้นที่ส่วนรวมกลางอยู่แล้วเพราะไม่มีรั้วกั้น รถ มอเตอร์ไซค์มันพอที่จะเข็นได้ทราย แต่ถ้าว่าเป็นรถยนต์ผมว่าโอกาสที่จะติดมีนะ เนี่ย มันปุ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 นไปเรื่อยได้อยู่เดี๋ยวผมพา ตะลอนไปนะ มอเตอร์ไซค์มันยังเบาๆยังวิ่งวิ่ง ชิวๆไปได้ ผมดึงดันบางทีเห็นเจอเขามาเกลี่ยพื้นที่อยู่นะครับ นี่เห็นป้ายไหมอยู่ในเขตเดียวกันครับ แต่บริเวณตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาจะปรับปรุงเป็นอะไรบ้าง เพราะมีรถเข้ามาเกลี่ย เนี่ยไปถึงตรงนั้นสวยๆเลยฮะ สวยจริงครับบริเวณตรงนี้ เอาจริงคนที่มีรถเข็มเป็นของตัวเองอ่ะ ผ่านมาบริเวณสารสินฝั่งท่าชัดชัย หาดปากภาคผมว่าเหมาะเป็นที่หนึ่งนะฮะ ทำไมผมว่าอย่างนั้นเพราะว่า มันเป็น ที่สาธารณะที่เราสามารถจอดแล้วทำกิจกรรมได้ แล้วพื้นที่อ่ะ น้ำอ่ะ ที่สาธารณะที่สวยอ่ะนี่น้ำขึ้นนะครับน้ำลงยังสวยเลย แล้วใส่แล้วเล่นน้ำได้สบายๆอยู่ในสายตา <laughs> ความดูแลของพ่อแม่เนี่ยทรายสวยครับผม โอเค สำรวจมาฟินแล้วเดี๋ยวจะไปฝั่งโน้นเนาะทางฝั่งวัดของท่าชัดชัยเยอะๆเยอะๆเฮ้ย เฮ้ย สวยครับสวยบริเวณชายหาดสวยแต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรเดี๋ยวดู จะแวะมาชมดูเรื่อยๆได้สายแล้วผม ไปข้างหน้ากันต่อครับเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นนะ ฝั่ง ใต้สะพานฝั่งโน้นผมลองขับเลาะไปมากก็น้อยธนาคารปูมาเห็นไหมตรงนี้ก็ ติดเขตที่ออก ถึงชายริมหาดได้ ทุกที่นะผมว่าเนี่ยตรงนี้ยัง เย็นๆเป็นเขตที่เป็นเขตสาธารณะที่เป็นธนาคารฟ้าธนาคารปูม้าท่าฉัตรไชยเนี่ย ยังมาจอดรถ นอนเอาบรรยากาศตอนนี้มีเขื่อนนะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าโอ้ยเจียมๆมาท่าน ได้วิว นี่ฮะ มันเป็นเขตที่สามารถนำรถเข้ามาจอดได้ คือ เขตของหลวงอะไรเงี้ย ไม่มีใครว่าถ้าเรามาจอดรถปุ๊บ ช่วงเย็นๆเรียกว่าชิลๆเอาบรรยากาศ เสพความเมื่อกี้อยู่โน้นผมอยู่โน้น เสพบรรยากาศ นะ ผมสายไม่ได้ไปตามรีสอร์ทสายหาที่นอนเองอะไรพวกนี้มันจะรู้สึกได้ทุกอย่างที่ สามารถทำได้ นะครับ เข้าทางนี้เข้าอยู่ใต้ต้นไม้ร่มๆยังได้นะ โอ้ถ้าจะใช้นี่เจ๋งเหมือนกันหาที่เที่ยวถ่ายทอดบรรยากาศแล้วก็จะแสวงหา ไปเรื่อยนะครับ สถานีตำรวจท่าฉัตรไชยนะครับเดี๋ยวผมวนไปใต้สะพานฝั่ง สถานีตำรวจท่าฉัตรไชยฝั่งนี้แล้วออกขวามือนะครับ ผมไปพังงาต้องขึ้นทางฝั่งโน้นนะครับขวามือขึ้นสะพานไปแต่นี้ผมจะวนไปทางวัดท่าฉัตรไชยดีกว่า นะครับสถานีตำรวจท่าฉัตรไชย ไปครับ นะใครไปเที่ยวนี่ก็ตรงนี้เลยไปชมกัน ตอนนี้ผมยังอยู่ฝั่งของ ใต้สะพานใหญ่ บรรยากาศคนชอบเที่ยวนะผมว่ามันดีหมด จริง เนี่ยฝั่งเนี้ยเอาจริงนะผมยังไม่เคยวนเข้ามาเลย <laughs> อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้ว เคยคิดทุกครั้งที่จะวนเข้ามา ต้องเขตวัด โอ้ท่าน เจ้า เห็นไหมเขตวัดฝั่งนี้ก็สุดยอดแล้วครับ นี่วัดท่าชัดชัยนะอยู่ติดใต้สะพานจะเข้าฝั่งนี้ก็ได้ ถ้าเรามาจากฝั่งพังงาคุณข้ามสะพานฝั่งนี้มา เลี้ยวซ้ายครับนี่ข้างหน้านี้มีทางเลี้ยวซ้ายเข้ามาที่วัดท่าชัดชัย โอ้พูดแล้วจะหาว่าโกหก ผมอะขับรถผ่านตลอดมองตลอดแต่ เรามองจากที่ไกลๆ ของคนสายตาสั้นใส่แว่น มันไม่ใช่อ่ะมันต้องลงมาดูอย่างเงี้ย โอ้โหเอาจริง ตรงนี้ก็อีกที่หนึ่งของที่เขตวัดนะ ผมว่าสักครั้ง มาจอดใต้ต้นสน ตรงนี้ก็มีที่ขายของนะผมไม่มาจอดเลยเนี่ยมาจอดตรงนี้ที่ผมจอดรถเนี่ยเอารถมาถึงจอดเดี๋ยวรถเสร็จมาสักครั้งผมต้อง ฝั่งโน้นครั้งหนึ่งฝั่งนี้ครั้งมาจอดแล้วก็ ทำกิจกรรม คือนั่งชิวๆทำอาหารกิน เสพบรรยากาศมุมมองของ กลางคืนคุณนึกภาพออกไหม แสงไฟสะพาน ไม่รู้สิพระอาทิตย์ขึ้น มันได้ฮะ มันได้มาก ในบริเวณนี้มีต้นสนใหญ่ แล้วอยู่ในเขตวัด ห้องน้ำผมว่าใช้ห้องน้ำวัดได้ <laughs> อาจจะเดินไกลหน่อยผมไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมขอสำรวจบริเวณโซนริมหาดเพราะเป็นอะไรที่ <sighs> ได้เลยฮะได้เลย ได้เลยจริงๆ ฝั่งถ้าจะเอาแบบเล่นทรายชิวๆสวยๆก็ต้องโน้นแต่ตรงนี้คือเราสามารถจอดรถ ใต้ร่มไม้คือใต้ร่มไม้แล้วติดทะเล เรียกไงอะ เสพบรรยากาศอะท่าน แสงไฟช่วงกลางคืน เป็นอีกหนึ่งจุดนะผมว่า มันได้คือช่วงกลางวันอากาศไม่ร้อน นั่งชิลเลยจะตัดต่อคลิปนอนทำอาหารกิน แล้วแต่ แล้วช่วงกลางคืน มันก็ได้ฟีลของอากาศ เดี๋ยวผมจะต่อจากวัดผมจะเข้าไปดูฝั่งในนะครับว่ามีอะไรให้น่าสนใจเพราะในนี้เป็นหมู่บ้านของชาวประมงพื้นที่นะ ผมว่าสวยๆเลย หน้าวัดนะฮะ ติดเขตร่มรื่นนะท่าน ร่มรื่นมาก ว้าว ฝั่งนี้เป็นเนินหินนะครับฝั่งนี้ที่ผมดูเนี่ย มี เป็นพื้นทรายนะครับที่เขาไว้จอดเรือ ต้นสนฝั่งโน้นฝั่งนี้ได้ดังนั้นเลยนะก็เป็นกระชังปลา คือเอาบรรยากาศถ้าเสพบรรยากาศหรือว่ามาแวะพักนะผมว่าผ่านนะครับ อย่างรถเนี่ยแวะเข้ามาได้เลยนี่ฮะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ คุณจอดแวะพักทำอาหารฟินฟิน เสพบรรยากาศชิวๆตรงนี้เด็กเล่นน้ำได้ด้วยมั้ย เป็นทรายเล็กๆนะครับ เป็นที่จอดเรือของชาวประมงบ้านแล้วก็มีแพปลา เดี๋ยวผมจะวกเข้าไปด้านในโซนในของฝั่งนี้หน่อยผมไม่เคยเข้าไปฮะ มีถนนเข้าไป นี่ครับออกไปนี่ก็มีการจัดตลาดนัดอยู่เรื่อยๆนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงแต่ว่าไม่รู้วันอะไรบ้างด้วยฮะ แต่หน้าวันนี้น่าจะเป็นวันที่มีตลาดนัดนะครับมีรถมาขายของ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในโซนของ เนี่ยกลองไปข้างหน้านี่คือคุณเข้าด่านท่าจะชัยนะครับเดี๋ยวผมลองวกกลับไป ผมจะเข้าไปเที่ยวในนี้หน่อย พอตอนนี้ผมออกตลอนเที่ยวมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย นะครับอีกเป็นเรื่องหนึ่งเลย ตรงนี้มีท่าลงของท่าเรือ ท่าเทียบเรือประมงนะครับตรงนี้มันท่าเทียบประมง บ้านท่าฉัตรชัยนะเดี๋ยวเข้าไปดูท่าเทียบเรือครับ นี่ท่าเทียบเรือทั่วไป โอ้ มีบาวามาตกปลาด้วย ได้ไหม
หัวตกครับ
เพิ่งมาตกปลาเลยน้องตรงนี้
ตกปลาใส่
ตกปลาทราย ใจเยื่อเลยตกอ่ะ
เดี๋ยวปลา
เยื่อปลา น้องก็มาตกปลาทรายนี่น้องๆตัวเล็กๆจิ้วถ่ายเยอะไม่ได้น้องๆ <laughs> โดนกด โอ้ใช้เหยื่อปลาอย่างนี้เหรอ
มาเป็นครับ
นี่น้องเขาใช้เหยื่อปลาผมถ่ายวัตถุดิบของน้องแล้วกันนะ น้องก็อยู่ตรงนี้บ้านอยู่นี่ใช่ไหมน้อง วิถีชีวิต เอาจริงวิถีชีวิตเลยเราสายท่องเที่ยว ฟินไปสิครับ ฝั่งนู้นคืออะไร มีโอกาสผมต้องเข้าไปดู มันเข้าไปทางไหนนะไม่รู้นะ มีการไถทำทางน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเล็กอย่าง ไม่สถานที่ท่องเที่ยวก็เป็นร้าน หรือว่าเป็นเจ้าของที่ดินอะไรอย่างโน้นนะฮะ เดี๋ยวฝั่งพังงาเดี๋ยวกลับมาปั๊บต้องขึ้นไปตะลอนสักรอบนึงนะ ที่เที่ยวไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะ แล้วก็ตกปลาทรายก็ไงดี สำหรับสายบ้าน เที่ยว หน้าแวะที่สุด ก็ที่ตรงวัดนี่เลยครับขวามือเลยครับวัดท่าชัย ส่วนด้านของนี้จะเป็นซอยยาวยาวยาวเป็นซอยหมู่บ้านแล้วครับ อาจจะมีที่พัก ร้านอาหารมี แต่ซอยที่เห็นหลักๆนี่ฮะท่าชัยตรงนี้เลยครับ ท่านมาจากภูเก็ตก็สามารถที่จะวนรถมาเข้าได้นะครับฝั่งโน้นก็ได้แล้วก็วนรถเข้าใต้สะพานผมปักหมุดไว้นะ เพราะว่าเนี่ยมาจอดใต้ต้นไม้เที่ยงทำ ไม่ว่าจะทำอะไรแหละ ทำอาหารผมว่าฟินถ่ายบรรยากาศแล้วก็นอนสักคืนหนึ่งอากาศนะแสงสีติดสะพานครับ วัดท่าจะชัย หนึ่งจุด ฝั่งปากพระอีกหนึ่งจุด นี่ฮะสะพานท่าจะชัย ฟินไปสิคะรออะไร <laughs> โอเคเดี๋ยวผมก็ขึ้นสะพาน นี่ฝั่งขาขึ้นเข้าพังงานะเดี๋ยวผมไปพังงาตรงนี้เมื่อกี้ฝั่งที่ผมเห็นเมื่อกี้ผมอยู่ฝั่งของข้ามมาถามว่าจะวกรถกลับมาได้ไหมมอเตอร์ไซค์ไม่ได้แต่มันอันตรายนะครับ เพราะรถขาลงมันเยอะคุณวนลงมาใต้สะพานแล้วมาขึ้นดีกว่า ขึ้นตรงนี้จะง่ายกว่า
ไม่ขากี่ร้อยอะรู้สึกว่า
นี่ถึงแล้วนะร้านบะหมี่ประจำของเรา ร้านจีมด
นี่กูลองร้านที่หมดแล้ว
นะร้านจีมดอีกแล้ว ถ้า หิวแวะผ่านมาปุ๊บ
ไปดูร้อยก่อนเมื่อไรหมดร้อยกว่าแล้วนะ
จัดเลยผมชอบหมี่เหลืองอย่างเดียวแล้วใส่น้ำร้อนๆอร่อยที่สุดคือกินที่ร้าน
นั่นนะ นี่ร้านนี้เห็นไหมร้านนี้เขายัง
จริงๆ
ก็มาถ่ายทำโปรโมชั่นยังประจำไหมนี่จะไปทำประจำ มากินร้านนี้มาได้ใช้ได้ทำไหม
เผ็ดๆนะ มีคนตามมากินอยู่หลายคนอยู่นะแต่ก็คือในคนที่ตามที่เขาก็นะคนเพื่อนๆในกลุ่มเล็กๆของผมนะฮะ
ดูดิดูดิ ไม่ตั้งไว้อย่าร้อนนะพี่ นี่นะใช่ใช่
อย่างโลนอย่างโลนอย่างโลน
เปิดแกตั้งไว้อย่าร้อนเขาเลย ทีนี้บอกถึงเว้นอย่ามานัดนะไม่ปล่อยไอ้ตัวเองนี่
มันเป็นความชอบแต่ละคน มันแบบว่ามันชอบมีเรื่อง แบบนี้ แต่แน่ๆผมจะจบเส้นตัวเย่ยมากกว่าตัวเล็ก อยากจะจบกินเส้นตัวเย่ยๆไม่รู้มันเป็นความชอบเรานี่ ใช่ไหม
ไม่เจอโรงเรียนไหมไง
นอนอยู่บ้าน
ไม่กินไปโรงเรียนทำอะไรมันชอบไอ้ก็เรียนอะไร
ไม่ค่อยที่ไปไหนเลย
อะไร อะไรเรียนทัศน์อะไรไม่รู้ มันได้อย่างไข่เจียว อ๋อ
ร้อน
ที่ลำเดินก็ใจไม่มาเนาะไม่มาเดี๋ยวนี้
ๆ ถือย่าไหมแม่มาครับ ได้ยุบวันเดียว
เอาตัวมันได้แล้วมาปุ๊บ